สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับจ่าคิงแตงทิม ก็จะมาพูดถึงเรื่องของให้ชาวบ้านนะครับ ต้องระวังน้ำท่วมแบบฉับพลัน คือผมเนี่ยไปอ่านข่าว
ครับ
ของไทยรัฐทีวีมานะฮะเขาบอกอย่างนี้ครับ คือข่าวเนี่ยออกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า บอก ฝนถล่มทั่วเมืองกรุงต้อนรับชัชชาติ ผู้ว่ากทมคนใหม่นะครับ แล้วเขาก็มีการพูดว่าช่วงนี้ฝนตกเนี่ยแบบไม่คาดเดาได้เลยว่ามันจะตกเมื่อไหร่ แล้วก็มีเขาบอกว่ายิ่งมีปรากฏการณ์ ลานีญาติดต่อกันสู่ปีที่สามมีแนวโน้มยาวไปถึงปลายปีนี้ เขาบอกอย่างนี้เลย
อื ม ครับ
จะทำให้มีปริมาณฝนโดยภาพรวมทั่วประเทศมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติ คาดกันว่าตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปฝนจะตกหนักมากขึ้น ยังมีผลรวมกระทบถึงพายุหลายลูกอาจเคลื่อนเข้ามาในประเทศไทยในช่วงครึ่งปีหลัง จะต้องติดตามเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือ
ครับ อืม
ตรงนี้นะครับที่ข่าวไทยรัฐออกมาแล้วก็มีอย่างนี้ครับ มีรองศาสตราจารย์ดรเสรี สุภาลาทิพย์นะฮะผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ เพราะภาพใหญ่ทำให้ฝนตกหนักในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ครับนอกจากลานีญาแล้วยังเกิดร่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ถือเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเพราะฝนจะตกหนักแรงและในเดือนกันยายนนี้หากประเมินภาพรวมประเทศให้ระวังพื้นที่เสี่ยงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกโดยเฉพาะภาคใต้จะหนักที่สุดและมีโอกาสท่วมในช่วงปลายปีเขาบอกอย่างนี้เลยแปลว่า
ครับ อืม
อ่านมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะหมายความว่ายังไงครับช่วงนี้เนี่ยก็คือช่วง ใกล้ๆหกเดือนหลังของปีหกห้าแล้ว
ครับ
เราอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับแล้วก็ แปลว่ามีโอกาสที่ฝนจะตกหนักมากในช่วงปลายปีหกห้า
อืม ครับ
ดังนั้นชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงที่จ่าคิมกำลังดูแลอยู่นี่ต้องต้องคอยระมัดระวังและจ่าคิงช่วยบอกหน่อยได้ไหมฮะว่าตอนปีห้าสี่ที่มันเคยน้ำท่วมหนักเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างจะได้เอามาระมัดระวังว่าจะต้องปรับตัวยังไงกับปีหกห้าปีนี้
ครับ อ่า ปี ห้าสี่ เนี่ยผมก็อยู่ในเหตุการณ์น่ะนะ มันน้ำมันมาไวมากครับ คือผมเนี่ย ก็วันนั้นน่ะไปกองทัพอากาศไปซื้ออาหารโต้รุ่งก็คุยกับรุ่นน้องรุ่นพี่ในทอเราเนี่ยนะ ก็บอกว่าพี่ ระวังน้ำท่วมนะ ผมเองยังไม่เชื่อเลย รุ่นน้องบอก เอ้ย จะท่วมได้ไง นี่มันดอนเมือง
อืม
ทอไม่มีวันท่วมหรอก กลับมาบ้านแค่นั้นเนี่ย ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงน้ำมาฮะ
ครับ
น้ำมาแล้วแถวสายไหม สะพานใหม่เราเนี่ยนะ ย่านเนี่ย น้ำมาเร็วมากปีห้าสี่ขึ้นประมาณเนี่ยเมตรหนึ่ง
อืม เมตรหนึ่ง
ครับก็ผมเนี่ยก็ก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนี่แหละมาโดยมาโดยตลอดนะฮะ
ครับ
ก็สนับสนุนของจากผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยฮะครับก็มาแจกจ่ายแต่ว่ามันมันขังเนี่ยร่วมร่วมสามเดือนนะ
ครับ สามเดือนเลยเหรอ
แถวย่านสะพานใหม่เนี่ยฮะ
อืม แล้วรถที่จอดอยู่เป็นยังไงบ้าง
มัน
รถ
รถเนี่ยบางบางบางคนเนี่ยอ่าช่วงจังหวะเนี่ยที่น้ำจะมาคนแถวเนี่ยคือไวหูตาไวฮะไวมากยอมรับหนึ่งไปอยู่บิ๊กซีสองเอาไปอยู่ต่างจังหวัด
ชาวบ้าน อ๋อ เอารถไปเก็บไว้ที่บิ๊กซีที่มันมีหลาย
ครับ
ๆ ชั้นใช่ไหมฮะ
อ่าบิ๊กซีแล้วก็เซ็นทรัลที่รู้นะ
ครับ
อ่าเซ็นทรัลรามอินทราฮะแล้วก็เอารถเนี่ยออกต่างจังหวัดก็มีครับแล้วก็ไปไว้บนห้างที่รู้นะ
อ๋อ อืม ครับ
ที่ผมได้ข่าวที่มีคนละแวกก็ถามเอารถไปไว้ไหนกันเนี่ยอ๋อครับจ่าคิงผมไปไว้แฟชั่นไอแลนด์ฮะ
อืม อื
กับอ่าเซ็นทรัลรามอินทรา
ม อ่ารับรองไม่ท่วมแน่
ก็รอด นั่นน่ะไม่ท่วมแน่
เออ
แต่ยังไงก็ปีเนี้ยนะมันก็พายุเข้าก็
ใช่ใช่
ก็ยังไงก็เป็นหูเป็นตาก็ดูแลน้ำมันเยอะฮะแต่บางคนเขาก็ถามหรือลงข่าวลงอะไรเนี่ยผมก็มองดูว่าตอนนี้อาอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยนะ
ครับ ครับ
อาจารย์เขาทำงานดีนะ
ครับ
ยังเป็นก็เพิ่งรับตำแหน่งใหม่ๆเนี่ยก็น้ำท่วมแต่ว่าอาจารย์ก็ไม่นิ่งดูดูดายนะฮะ
ครับ
ก็ดูแลพี่น้องประชาชนทั่วกรุงเทพมหานครนะฮะเห็นไหม
เห็นว่าตรงคลองกรุงสยามนี่ก็มาลอกซะแบบว่าโล่งหมดแล้วตรงนั้น
ครับครับครับนะ ฮะตรงกองกรุงสยามเนี่ยอ่าลอกเรียบร้อยแล้วฮะกรุงเทพมหานครก็
ครับ เตรียมพร้อม
อ่าเตรียมพร้อมฮะแล้วก็รู้สึกอ่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฮะก็ช่วยกันหลายฝ่ายเป็นเรื่องที่ดีครับผมว่า
ครับ
ก็เตรียมเตรียมพร้อมรับน้ำรับอะไรเนี่ยนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้อนาคตว่าจะกลับไปย้อนกลับไปเหมือนปีห้าสี่หรือเปล่าไม่รู้ครับ
<chuckles> สี่หรือเปล่าเออใช่
แต่ก็ขอให้ระมัดระวังก็ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลสิ่งของอะไรอย่างเนี้ยครับนะ
ครับ
เพราะว่าแต่ผมขอย้ำก็คนก็ถามมาเยอะเรื่องผู้ว่ากรุงเทพมหานครแต่ขอย้ำอาจารย์เขาที่ผมเห็นนะที่คุยคุยกับพี่น้องประชาชนที่เขาออกทีวีเขาก็ทำงานดีนะ
อืม ครับ
ฝนตกปุ๊บเห็นไหมตีหนึ่งตีสองตีสาม
อืมอืม
อาจารย์เขามาดูแลเลยเขาไม่เขาไม่ปล่อยปละละเลยอ่ะ
คือ คือต้องบอกก่อนว่าคือในภาวะสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันเนี่ยมันมันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเยอะมากอาจารย์ชัชชาติเขาก็บอกอย่างนั้นนะฮะว่า
ครับ
สิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนแปลงไปมันก็เลยทำให้ฝนหรือน้ำเนี่ยมันมันเยอะมากกว่าเดิมดังนั้นสิ่งที่เราเป็นประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่จะต้องมีความเสี่ยงที่น้ำจะท่วมเนี่ยเราก็ต้องพึงตระหนักและก็ระมัดระวังมากขึ้นกว่าเดิมถูกไหมเพราะเรารู้แล้วนี่ว่าน้ำมันเยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วอะเราก็ต้องระมัดระวังและเพื่อไม่ให้เราได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงกับภาวะน้ำท่วม
ครับครับ
ผมก็ว่าโอเค
เนี่ย เชื่อไหมอ่าอย่างอย่างซอยบ้านผมเนี่ยอาจารย์เนี่ยเวลาฝนตกหนักอะนะน้ำท่วมเนี่ย เนี่ยขึ้นมาเนี่ย ผมออกมาดูเนี่ยน้ำขึ้นเลย
อืม
แต่ว่าแต่เนี้ย ผมก็คือเราสบายใจ
ครับ
กรุงเทพมหานครเนี่ย มาทำถนนให้
ครับ
ฝนตกเนี่ยบางทีชั่วโมงสองชั่วโมงผมยอมรับเลยว่าชาวบ้านเนี่ย แถวเนี่ย เดี๋ยวนี้เขารู้โดยอัตโนมัติแล้วที่ก่อนนะถามเลยจ่าคิงเนี่ยน้ำท่วมทำยังไงทำไมไม่ประสานผอหรือไม่ฝ่ายโยธาไม่เอารถมาดูดในซอยบ้านเรา นู่นนี่อะไรสารพัดสารเพนะชาวบ้านเราเข้าใจเวลาฝนตกน้ำท่วมอ่ะ
อืม
สิ่งของหรือเขากลัวน้ำไหลเข้าบ้านเรื่องเรื่องชาวบ้านนะเขากลัวเขาไม่รู้ระบบหรอก
อืมอืม
ราชการหรือกทมเราก็ต้องอธิบายบอกพี่ป้านะอาน้อง ถนนบ้านเราอ่ะตอนเนี้ย เมตรแปดสิบ ใหญ่กว่าเดิมที่ก่อนมันเมตรหกสิบ
อืม
ที่ว่าสาเหตุที่ท่วมอ่ะ อดใจรอแป๊บหนึ่ง เพราะว่าฝนตกหนักแป๊บเป็นชั่วโมงเนี่ยน้ำระบายไม่ทัน
อืม
เพราะว่าเส้นนี้มันออกนี่บางบัว
ครับ
ข้ามตลาดสะพานใหม่ยิ่งเจริญ
อืม
เนี่ยฮะ แต่ว่า หยุดปุ๊บผมเชื่อได้เลยเนี่ยประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยทุกซอยเลย ปิ๊บ
หมด
หมดเลยเกลี้ยงเพราะว่าเนี่ยน้ำมันระบายดีฮะ
อืม
น้ำมันระบายครับ
ครับ
นะนะ
สรุปวันนี้ก็มาเตือนภัย
ครับมาเตือนภัย
พ่อแม่พี่น้องนะว่า
ครับย่านสะพานใหม่สายไหม
เมื่อ เมื่อเรารู้แล้วว่าน้ำมันจะมาเนี่ยเราก็ระมัดระวังไว้
ครับระมัดระวัง
จะได้ไม่เกิดความเสียหายมากนัก
ครับ
ก็เป็นความห่วงใยของจ่าคิงแตงทิม
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ